มาแล้วเนาะกราบทักทายสบายดีกันเด้อกับเช้าของวันพุธวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกหก เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอิหุ้นมือนี้เด้อเนาะก็เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อแล้วก็เนาะฝากเข้าไปกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อขอให้ได้รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะ ท่านใดที่ว่า เนาะหาบ้านที่จะซื้อจะจิ้มก็ ให้เข้าไปตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เด้อเนาะ ก็คือบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะพี่น้องเนาะโอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าเนาะ อยากอยากแบบว่าเข้าไป แต่บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปเนาะให้เข้าไปตรงคอมเมนต์หวานใจได้เลยเด้อเนาะหวานใจก็สิวางไว้ให้เนาะ เข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะบ่ว่าสิเป็น แนวทาง หุ้นฮานอยเนาะแล้วก็ ลาวพัฒนามื้อนี้ก็สิมีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะท่านใดที่ว่าเข้ามาเอาแนวทางก็ขอให้มีความสุขไปตลอดวันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอภาวนาให้เนาะ รับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ขอให้เป็น เนาะเช้าที่ดีแล้วก็เช้าที่พี่น้องเนาะได้รับโชคลาภเนาะ นี่ก็อากาศก็เย็นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็บ่ได้ออกไปอัดคลิปข้างนอกเนาะเพราะว่าฟ้ามันลมเนาะฟ้าลมแฮงก็เลย นั่งอัดอยู่ในห้องเนาะ ก็แสงไฟก็อาจสิมืดๆหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจ เฮ็ดได้หกเนาะหวานใจให้วิ่งลูดหกเด้อนิเคอิหุ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็น วี ไอ พี หรือว่าปกติก็สามารถพิจารณาได้เนาะท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นเนาะ สามารถเล่นได้ทุกๆหุ้นเลยเด้อ หวานใจให้วิ่งลูดหกเนาะก็มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปด แล้วก็หกเก้าเนาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด แล้วก็หกเก้าเนาะอันนี้คือตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เนาะก็ ถ้าท่านใดที่ว่าอยากวิ่งลูดกะเนาะสามารถวิ่งลูดได้เลยเนาะท่านใดที่ว่ามัก สายลูดเนาะท่านที่เป็นสายลูดกะถ้าเป็นสายลูดก็ยิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้หวานใจกะเจาะให้เนาะเป็นบางตัวเลขให้เด้อเนาะ ก็บ่ว่าท่านสีจิ้มสีเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่หวานใจได้เนาะเฮ็ดออกมาให้พี่ให้น้องเนาะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจนำเนาะก็เข้ามาชมคลิปให้เนาะจักเล็กจักน้อยเนาะพอได้แนวทางแล้วก็ออกไปก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้นำเนาะคือโอนไวจ่ายชัวร์เนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อเนาะเข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะถึกแล้วต้องได้เงินถึกแล้วต้องแบบว่าเนาะ ท่านใดที่ว่าหาบ้านที่จะซื้อแบบว่า ทุกๆแนวทางเนาะ ก็ทางร้านมั่งมีหกหกหกคือให้บริการ มีทุกๆแนวทางเลยเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้น วี ไอ พี หุ้นพิเศษเนาะแล้วก็ฮานอยฮานอยก็สิมีทั้งฮานอยแบบว่า นอกเหนือจากฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะคือ ยังมีหน่วยอื่นๆอีกเนาะคือทางบ้านให้บริการทุกๆแนวทางเด้อสำหรับท่านใดที่ว่าหาบ้านที่ว่าจะจิ้มเนาะบ่มีก็ให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เลยเด้อเนาะคือรับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่ได้เงินเนาะคืออันนี้คือหายห่วงเนาะซื้อน้อยก็ให้ ปลอดภัยซื้อหลายก็ยิ่งปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะคือหาย กังวลเรื่องที่ว่าซื้อหลายถึกหลายย่านบ่ได้เงินเนาะคือตัดไปเลยเด้ออันนี้เนาะคือ หวานใจกับอาจารย์ก็เนาะทั้งหา เฮ็ดแนวทาง ดีๆให้พี่ให้น้องแล้วก็เนาะอยากให้แบบว่ามีบ้านที่แบบว่าปลอดภัยแล้วก็โอนเทโอนชัวร์เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านเด้อเนาะบ่ว่าท่านสิจิ้มแนวทางใดก็ขอภาวนาให้เฮงเฮงปังปังขอให้ได้ค่ากับข้าวกันทุกๆท่านเนาะนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดหกเนาะก็สามารถ เล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเด้อเนาะแล้วก็ เดี๋ยวไปพอกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวหวานใจก็สิลงแบบว่า เนาะ เฮ็ด รัฐบาล เบิ่งเนาะ ก็ท่านใดที่ว่า มักในแนวทางก็ลองติดตามไว้เบิ่งเด้อเนาะ บางท่านก็อาจจะเข้ามาให้กำลังใจซื่อๆก็ขอขอบใจหลายๆเนาะบางท่านก็เข้ามาเอาสุขเอาลาภมาเอาแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อขอให้ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นตั้งแต่เช้าๆเนาะขอให้เป็นเช้าที่พี่น้องได้รับทรัพย์กันเด้อขอให้ท่านจงโชคดี